สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยเฟื่องเมืองปทุมสาระความรู้ดีๆ เพื่อพี่น้องชาวปทุมธานีค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับดิฉันนางสาวชยาภาการจนารัตน์ผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับประเด็นการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คราวก่อนนะคะเราได้แนะนำเขตเลือกตั้งทั้ง เจ็ด เขตไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำหมายเลขและรายชื่อของผู้สมัครรับเลือกตั้ง สสในพื้นที่ปทุมธานีทั้ง เจ็ด เขต รวมถึงคาดิเดตนายกของแต่ละพรรคด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สามถึงเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ คณะกรรมการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ได้เปิดให้ผู้สนใจสมัครสสเข้ามายื่นเอกสาร และจับฉลากหมายเลขสำหรับใช้ลงคะแนนเลือกตั้ง เรามีคลิปสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ป้องปาการ โสธรเทวาพิทักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดปทุมธานี ซึ่งให้สัมภาษณ์ในวันแรกที่เปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตมาให้ฟังกันค่ะ
ก็วันนี้เป็นวันแรกของการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตของจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็ ปทุมธานีเรามีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดเขตเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็สถานการณ์ก็ค่อนข้างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ ผู้สมัคร ในทุกเขตเลือกตั้งเนี่ยก็มากันโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ จะ จับสลากเลือกลำดับที่ในการยื่นมันยื่นใบรับยื่นใบสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ซึ่งก็ เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยดีนะขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการ ที่เจ้าที่ตรวจสอบหลักฐานนะครับ แล้วก็ออกใบรับใบสมัครให้นะครับ ก็หลังจากนี้ไปผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็จะได้หมายเลขไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ก็การรับสมัครรับเลือกตั้งของเราก็มีด้วยกันห้าวันนะครับ ก็ ผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็สามารถที่จะมายื่น เอกสารหลักฐานได้ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็โดยภาพรวมก็เป็นด้วยความเรียบร้อยดีครับ
สำหรับรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีทั้ง เจ็ด เขต รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด คนค่ะ สำหรับภาพรวมการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตทั่วประเทศนะคะ มีทั้งสิ้น เจ็ดสิบ พรรค จำนวนสส สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คน แบบบัญชีรายชื่อหรือ Party List จำนวน หกสิบเจ็ด พรรค หรือมีจำนวนสส หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คน และตอนนี้มีคาดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้ว สี่สิบสาม พรรค จำนวน หกสิบสาม คนค่ะ หลังจากนี้นะคะ กกต.จะตรวจสอบคุณสมบัติแบบบัญชีรายชื่อ ส่วนแบบแบ่งเขต จะตรวจสอบโดยกกต.แต่ละเขต โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ และประกาศรายชื่อว่าเป็นผู้สมัครหรือไม่ ภายในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ ส่วนกรณีผู้ที่ไม่ถูกประกาศให้เป็นผู้รับสมัครสสสามารถร้องต่อศาลฎีกาได้ภายใน เจ็ด วัน และศาลฎีกาจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สาม วัน ส่วนกรณีที่มีชื่อประกาศเป็นผู้สมัคร หากมีใครเห็นว่าชื่อผู้สมัครขาดคุณสมบัติ สามารถยื่นคำร้องต่อกกต.โดยในแบบแบ่งเขต ให้ยื่นคำร้องที่สำนักงานกกต.จังหวัด ส่วนแบบบัญชีรายชื่อ ให้ยื่นคำร้องที่กกต.กลาง ภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่ประกาศกกต.ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จไม่น้อยกว่า สิบ วันสำหรับนโยบายของพรรคต้องประกาศให้ประชาชนทราบ แต่ละพรรคจะต้องจัดส่งไปที่กกต.ด้วย ซึ่งนโยบายของแต่ละพรรคจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชื่อนโยบาย สอง วงเงินที่ต้องใช้ สาม ที่มาของเงินหรือวิธีการหาเงิน สี่ ความคุ้มค่าและประโยชน์การดำเนินงานในนโยบายนั้นๆ ห้า ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินงานนโยบาย และ หก นโยบายนั้นต้องได้รับความเห็นชอบจากตัวแทนพรรคการเมืองแต่ละจังหวัด เพื่อให้ประชาชนได้มีข้อมูลในการไปลงคะแนนว่านโยบายนี้ถูกใจประชาชนหรือไม่ เพื่อให้ข้อมูลของแต่ละพรรคครบถ้วนและรอบด้าน เรามาดูกันว่าผู้สมัครสสปทุมธานีทั้ง เจ็ด เขต เจ็ดสิบเอ็ด ราย มีใครบ้าง อยู่พรรคไหนและได้หมายเลขอะไร มาฟังกันเลยนะคะ เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง เสรีรวมไทย นายวรวิทย์ หมายเลขสอง พลังประชารัฐ นายเสวก หมายเลขสาม ก้าวไกล นายสรวี หมายเลขสี่ รวมไทยสร้างชาติ นายสุรศักดิ์ หมายเลขห้า ไทยสร้างไทย นายรังสิต หมายเลขหก เพื่อไทย นายสุรพงษ์ หมายเลขเจ็ด ประชาธิปัตย์ นายต่อวง หมายเลขแปด ภูมิใจไทย นายนพพร หมายเลขเก้า ไทยภักดี นายสุรศักดิ์พรหมมาศ เขตเลือกตั้งที่สอง หมายเลขหนึ่ง ก้าวไกล นายเจษฎา หมายเลขสอง รวมไทยสร้างชาติ นายสุรเดช หมายเลขสาม พลังประชารัฐ นายนพพล หมายเลขสี่ เสรีรวมไทย พันจ่าอากาศเอกสดิษฐ์ หมายเลขห้า ประชาธิปัตย์ นายคิว หมายเลขหก ราชวิถี นายวิชัย หมายเลขเจ็ด ภูมิใจไทย พลตำรวจตรีวัฒนา หมายเลขแปด เพื่อไทย นายสุภชัย หมายเลขเก้า ไทยภักดี นางสาวเจนจิรา เขตเลือกตั้งที่สาม หมายเลขหนึ่ง ไทยสร้างชาติ นายนพนันท์ หมายเลขสอง เพื่อไทย นายยุทธศักดิ์ หมายเลขสาม ไทยภักดี นายสุทัศน์ หมายเลขสี่ พลังประชารัฐ นายปรีชา หมายเลขห้า รวมไทยสร้างชาติ นายชัยพร หมายเลขหก ภูมิใจไทย นายอนาวิน หมายเลขเจ็ด เสรีรวมไทย นายสมชาติ หมายเลขแปด ประชาธิปัตย์ นายณภัทร หมายเลขเก้า ก้าวไกล นางสาวชนทิชา หมายเลขสิบ พลังปวงชนไทย นายโชคชนะ เขตเลือกตั้งที่สี่ หมายเลขหนึ่ง รวมไทยสร้างชาติ นางประเสริฐศรี หมายเลขสอง รวมแผ่นดิน นายสดใส หมายเลขสาม เสรีรวมไทย นายศักดิ์สง่า หมายเลขสี่ เพื่อไทย นายสุทิน หมายเลขห้า ก้าวไกล นายสกล หมายเลขหก ประชาธิปัตย์ นายอานนท์ หมายเลขเจ็ด พลังประชารัฐ นายยุทธวัฒน์ หมายเลขแปด ภูมิใจไทย นางสาวณัฐธิดา หมายเลขเก้า ไทยสร้างไทย นายขุนนเรศ หมายเลขสิบ ไทยภักดี นายสุทิน หมายเลขสิบเอ็ด พลังปวงชนไทย นายปฏิพัฒน์ เขตเลือกตั้งที่ห้า หมายเลขหนึ่ง เสรีรวมไทย นายพลชาติ หมายเลขสอง เพื่อไทย นายมนัสนันท์ หมายเลขสาม รวมไทยสร้างชาติ นางสิริกัญญา หมายเลขสี่ ไทยภักดี นายฐานพัฒน์ หมายเลขห้า ก้าวไกล นายพิชัย หมายเลขหก ประชาธิปัตย์ นายนฤทธิ์ หมายเลขเจ็ด พลังประชารัฐ นายวิรัต หมายเลขแปด ประชาธิปไตยใหม่ นางทิพกิตตา หมายเลขเก้า ภูมิใจไทย นายพิษณุ เขตเลือกตั้งที่หก หมายเลขหนึ่ง รวมไทยสร้างชาติ นายภัทรพล หมายเลขสอง ชาติไทยพัฒนา นายจิรชาติ หมายเลขสาม เสรีรวมไทย พลตำรวจเอกปัญญา หมายเลขสี่ ก้าวไกล นายเชตวัน หมายเลขห้า พลังประชารัฐ นายเกียรติศักดิ์ หมายเลขหก ประชาธิปัตย์ นางณภัสนันท์ หมายเลขเจ็ด ภูมิใจไทย นายเอกชัย หมายเลขแปด เพื่อไทย นายชัยยัน หมายเลขเก้า ไทยสร้างไทย พันจ่าอากาศเอกวิชัย หมายเลขสิบ ประชาธิปไตยใหม่ นายปฏิวัติ หมายเลขสิบเอ็ด เพื่อชาติ นาวาเอกอรงกฎ หมายเลขสิบสอง ไทยภักดี นายบุญชู เขตเลือกตั้งที่เจ็ด หมายเลขหนึ่ง เพื่อไทย นายยงยุทธ หมายเลขสอง ภูมิใจไทย นางสาวพรพิมล หมายเลขสาม เสรีรวมไทย นายพลวัฒน์ หมายเลขสี่ ประชาธิปัตย์ นายพนพ หมายเลขห้า ประชาธิปไตยใหม่ นายสุภลักษณ์ หมายเลขหก ไทยสร้างไทย พันเอกมานพ หมายเลขเจ็ด ก้าวไกล นายประสิทธิ์ หมายเลขแปด พลังประชารัฐ นางสาวกฤษณา หมายเลขเก้า รวมไทยสร้างชาติ นายอภิวัฒน์ หมายเลขสิบ พลังปวงชนไทย นางวลัยพันธ์ หมายเลขสิบเอ็ด ไทยภักดี นางสาวกุลวรา ครบแล้วนะคะ เจ็ดสิบเอ็ด ท่าน กับเจ็ดเขตเลือกตั้งของปทุมธานีค่ะสำหรับรายชื่อคาดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย ที่แต่ละพรรคเสนอรายชื่อมาแล้ว ซึ่งข้อมูลเป็นของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มีรายชื่อดังนี้นะคะ พรรคประชาธิปไตยใหม่ นายสุรทิน พิจารณ์ พรรคภูมิใจไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล พรรคพลัง นายชัยพล พสุรัตน์บรรจง และนายลิขสิทธิ์ ใสกระจ่าง พรรคประชาชาติ นายวันมูหะมัดนอมทา และพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง พรรคไทยชนะ หม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสนกุล พรรคชาติพัฒนากล้ามีสามท่านนะคะ คือนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ นายกรณ์ จากิตวณิช และนายเทวัญ ลิปตพัลลภ พรรคเสมอภาคนางรดาวัลย์ วงศ์ศรีวงศ์ พรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุธ ศิลปอาชา พรรคไทยภักดี นายวรวงศ์ เดชกิจวิกรม พรรครวมไทยสร้างชาติ มีสองท่านนะคะ คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา และนายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค พรรคเพื่อชาติ นายเรวัต วิศรุตเวช และร้อยเอกจารุพล เรืองสุวรรณ พรรคเสรีรวมไทย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ เตมียเวท พรรคประชาธิปัตย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ พรรคไทยพร้อม มีสองท่านนะคะ คือนายวิทยา อินาลา และนายวิษณุกองกันภัย พรรคเพื่อไทยมีทั้งหมดสามท่านนะคะ คือนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายเศรษฐาทวีสิน และนายชัยเกษมนิติสิริ พรรคทางเลือกใหม่ นายราเชน ตระกูลเวียง พรรคก้าวไกล นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ พรรคไทยสร้างไทย มีสามท่านนะคะ คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นายสุพันธ์ มงคลสุธี และนาวาอากาศเอก สิทธา ธิวารี พรรคไทยเป็นหนึ่ง พลเอกประสูติ รัศมีแพทย์ พรรคชาติไทย นายคทาเทพ เตชะเดชเรืองกุล พรรคพลังประชารัฐ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พรรคมิติใหม่ นายปรีชา ไข่แก้ว พรรคประชาภิวัฒน์ มีสองท่านนะคะ คือนายสมเกียรติ สอนลำ และพลตรีชัยนาท ญาติฉิมพลี พรรคไทยธรรมมีสามท่านนะคะ ก็คือนายกิติกร วิชัยเรืองธรรม นายอโนไทย ดวงดารา และนางสาวรัตติการ โสวภาส พรรคไทยศรีวิไลย์ นายมงคลกิตติ สุขสินธารานนท์ พรรคราชวิถี มีสองท่านนะคะ คือนายสุชาติบรรดาศักดิ์ และนายรัฐา พีรวิชธนาภักดิ์ พรรคเพื่ออนาคตไทย นายประเสริฐ เลิศยโส พรรคผืนป่าประเทศไทย นายณัชพล สุดพนะ พรรคชาติรุ่งเรือง นางพิมพ์ไหมทอง ศักดิพัฒน์โภคิน พรรคพลังสังคม นางณัฐพร ชลายนนาวิน พรรคประชาไทย นายบุญยง จันแสง พรรคพลังเพื่อไทย มีสามท่านนะคะ คือนายเอกวรพงษ์ อำนวยทรัพย์ นายพงศักดิ์ พัวพรพงษ์ และนางประภาดา ถาวรเศรษฐ์ พรรคช่วยชาติ นางสาวนงนุช บัวใหญ่ พรรคความหวังใหม่ นายชิงชัย มงคลธรรม ครบแล้วนะคะ คาดิเดตที่มีรายชื่อ ณ วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งคาดิเดตเหล่านี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่อย่างใดค่ะ พรรคสามารถเสนอรายชื่อได้สูงสุด สาม ราย ซึ่งแต่ละพรรคจะมีสิทธิ์เสนอชื่อแคนดิเดตเหล่านี้ขึ้นเป็นนายก หลังจากเปิดสภาผู้แทนราษฎรแล้ว และจะต้องมีผู้แทนราษฎรจำนวน ยี่สิบห้า ที่นั่ง หรือว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สำหรับการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ เราต้องกากบาทบนบัตร สอง ใบ เพื่อเข้าคูหาเลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ แต่เราต้องระวังเรื่องการสับสนเบอร์ของผู้สมัครและของพรรคที่มันไม่เหมือนกันด้วยนะคะ เมื่อทุกท่านนะคะเข้าคูหาจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะมีสีที่ต่างกัน ซึ่งทางกกต.จะประกาศสีของบัตรแต่ละใบเมื่อใกล้ถึงวันเลือกตั้งแล้วค่ะ โดยบัตรใบที่หนึ่งนะคะ ให้เลือกคนที่รักเป็นตัวแทนเขตเรา คือผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะต้องเลือกผู้สมัครสสจำนวนหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ให้เป็นผู้แทนเขตเลือกตั้งของตนเอง โดยต้องผ่านการทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้น หากทำเครื่องหมายอื่นจะถือว่าเป็นบัตรเสียโดยทันทีค่ะ ส่วนใบที่สองนะคะ ให้เลือกพรรคที่ชอบ เพื่อที่จะเข้าสภาผู้แทนราษฎร โดยคะแนนที่แต่ละพรรคได้รับจากประชาชนทั้งประเทศ ก็จะถูกนำไปคิดคำนวณ เพื่อจัดสรรที่นั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อตามสัดส่วนต่อไปค่ะ เราอย่าลืมจดจำหมายเลขของคนที่ใช่และพรรคที่ชอบก่อนไปลงคะแนนกันด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ พรรคต่างๆก็เร่งหาเสียงกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ เรามาดูลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งว่าห้ามควรทำอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรก ห้ามสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใด หรือที่เราเคยเห็นเรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันนะคะ อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะให้โดยตรงหรือโดยอ้อม แก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ หรือสถาบันอื่นๆ แล้วก็ห้ามเลี้ยงหรือรับจัดงานเลี้ยงให้ผู้ใด ห้ามทำการโฆษณาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงต่างๆ และข้อสุดท้ายนะคะ คือการหลอกลวงบังคับขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคาม ใส่ร้ายความเท็จ หรือจูงใจให้คนอื่นเข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองนั้นๆค่ะ เรามารณรงค์การเลือกตั้งใช้สิทธิ์กันแบบบริสุทธิ์โปร่งใสไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกันด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง สส ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้นะคะ เขาเปิดให้ลงได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับขั้นตอนนะคะ ทุกคนไปไปถึงคูหาแล้วอย่าลืมตรวจสอบรายชื่อของตนเอง และลำดับจากบัญชีรายชื่อที่ประกาศไว้หน้าที่เลือกตั้งนะคะ แล้วก็ไปยื่นหลักฐานการแสดงตน จะใช้บัตรประชาชนหรือบัตรที่หมดอายุก็ยังใช้ได้นะคะ หรือบัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายแล้วก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ของกระทรวงมหาดไทยได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะได้รับบัตรเลือกตั้ง แล้วก็ลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบนะคะ ก็จะมีบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขต แล้วก็บัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ แล้วเราก็ไปเข้าคูหาลงคะแนน ให้ทำเครื่องหมายกากบาทลงในช่องทำเครื่องหมาย โดยบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้เลือกผู้สมัครได้หนึ่งคน และบัตรแบบบัญชีรายชื่อให้เลือกพรรคการเมืองได้หนึ่งพรรค แต่ถ้าหากไม่ประสงค์เลือกผู้ใด หรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดได้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ไปใส่บัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตร เมื่อนำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้วนะคะ หย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งต้องทำด้วยตนเอง โดยบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขต ก็หย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขต ส่วนบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ก็หย่อนลงในหีบบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการลงคะแนนของพวกเราแล้วนะคะ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ อย่านอนหลับทับสิทธิ์กันนะคะ สำหรับวันนี้ชยาภาขอลาไปก่อน คราวหน้ามีอะไรมาฝากรอติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ ที่สำคัญฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ Facebook YouTube และ TikTok สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปทุมธานีกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ